สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอคอมเมนต์อาเซียน ในหัวข้อ ถนนแห่งชาติ ถนนหมายเลข 3 จากพนมเปญถึงสีหนุวิลล์ซึ่งมีความยาวประมาณ 260 กิโลเมตร เอาละครับ เรามาฟังคอมเมนต์ใต้โพสต์กัน โดยแอดมินจะคัดแต่คอมเมนต์นานาชาติมาให้ฟังกันนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 ทางหลวงชนบทไทยยังดีกว่า แล้วหลังจากนั้นก็มีคนมาตอบว่า ใช่ ฉันเห็นด้วย แล้วก็มีคนกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่า ใครถามคุณ สำหรับคอมเมนต์นี้มีหลายคอมเมนต์เข้ามาถกเถียงกัน ทั้งคนไทยและคนกัมพูชา แอดมินขอผ่านนะครับ เพราะจะออกเชิงๆไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> คอมเมนต์ที่ 2 ยินดีต้อนรับสู่กัมพูชา คนนี้เป็นสาวสวยชาวกัมพูชานะครับ มาเชิญชวนให้ไปเที่ยวประเทศของเขา คอมเมนต์ที่ 3 กัมพูชาสวยมาก และหลังจากนั้นก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ว่า ถนนสายนี้ผีสิงหรือไม่ คนนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็มีคนกัมพูชา มาตอบคนไทยเมื่อกี้ว่า คุณรู้ได้ยังไง แฟนของคุณเสียชีวิตที่นั่นหรือไม่ <laughs> คอมเมนต์ที่ 4 เคยเห็นเมืองแบบนี้ในกรุงเทพตอนเด็กๆ หลังจากนั้น ก็มีสาวสวยจากประเทศกัมพูชา มาตอบเขาไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับ จากนั้นคอมเมนต์นี้ ก็เลยส่งอีโมจิหัวเราะนะครับ คอมเมนต์ที่ 5 ว้าว ถนนสายใหม่จากนิวยอร์ก คนนี้แอดมินไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนชาติไหนนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมาแซะซะมากกว่านะครับ คอมเมนต์ที่ 6 cambodia เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล คนนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็มีคนกัมพูชามาตอบเขาว่า ใช่ไทยแลนด์ คอมเมนต์ที่ 7 แอดมินเขมร คนนี้น่าจะเป็นคนเวียดนามนะครับ เพราะใช้ภาษาเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 8 ไทยพูดถูก ถนนเส้นนี้เป็นของจีน ไม่ใช่ของกัมพูชา คนกัมพูชาของเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ถนนท้องถิ่นยังอวดไม่ได้ว่ากัมพูชาอาย คนนี้เป็นคนกัมพูชานะครับ เขาได้มาแสดงความเห็นแนวเชิงประชดประชันนะครับ คอมเมนต์ที่ 9 พวกที่ดี คำทักทายจากนิวซีแลนด์ อยู่เคียงข้างคุณเสมอ คนนี้แอดมินก็ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงนะครับ เขาพิมพ์เป็นภาษาอินโด แต่เขาบอกว่าอยู่ที่นิวซีแลนด์ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างไหนกันนะครับ <laughs> คอมเมนต์ที่ 10 ทันสมัยเกินไป คนนี้เป็นคนเวียดนามนะครับ เพราะเขาใช้ภาษาเวียดนาม เอาล่ะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับคอมเมนต์ในเรื่องของถนนหมายเลข 3 ในกัมพูชา ที่มีการแสดงความคิดเห็นหลากหลายมากมาย ทั้งคอมเมนต์ที่ดีและคอมเมนต์ไม่ดีนะครับ เอาล่ะครับสำหรับวันนี้แอดมินหลอนๆก็จะขอลาไปก่อน ขอบคุณและบายบาย <laughs>